พี่ประกาศคะ ช่วงนี้โควิดเหมือนจะกลับมาระบาดอีกแล้ว น้องพึ่งได้ยินมาว่า ยาหอมมีส่วนช่วยในการบรรเทาอาการโควิด พี่ประกาศพอจะบอกที่มาของยาหอมได้ไหมคะ ว่ามีที่มาอย่างไร
ยาหอมเป็นหนึ่งในภูมิปัญญาแพทย์แผนไทยที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน โดยยาหอมเกิดขึ้นจากภูมิปัญญาของคนไทย ที่นำเอาสมุนไพรหลากชนิดที่มีกลิ่นหอม และมีสรรพคุณทางยามาผสมปรุง เพื่อใช้ในการรักษาอาการต่างๆ ที่เกี่ยวกับลม โดยลมในที่นี้หมายถึง อาการหน้ามืด วิงเวียนศีรษะ จุกเสียด แน่นหน้าอก คลื่นไส้ อาเจียนเป็นต้น เดิมที ยาหอมถูกใช้กันอย่างแพร่หลายในราชสำนัก และหมู่คนชั้นสูง เนื่องจากเป็นตำรับยาที่มีความซับซ้อน และต้องใช้ส่วนประกอบที่มีคุณค่าทางยาหลากชนิด ในสมัยรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีการปฏิรูประบบแพทย์และสาธารณสุข โดยจัดตั้งคลินิกแพทย์ตามหัวเมืองต่างๆ ยาหอมจึงได้ถูกเผยแพร่สู่ประชาชนทั่วไปมากขึ้น และถูกจำหน่ายเป็นยาสามัญประจำบ้านนับตั้งแต่นั้นมา ปัจจุบัน ยาหอมยังเป็นสมุนไพรที่ได้รับความนิยมในกลุ่มของผู้สูงอายุ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับอาการการหน้ามืด วิงเวียนศีรษะต่างๆ อย่างไรก็ตาม ตัวยาสำคัญบางชนิด หาได้ยากในปัจจุบัน ทำให้มีการปรับเปลี่ยนส่วนประกอบ มาทดแทนในการปรุงยาหอมแบบปัจจุบัน
ยาหอมถือเป็นมรดกทางภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยเลยนะคะ เพราะจากที่ได้ฟังประวัติที่มาของยาหอม สะท้อนถึงความเชี่ยวชาญในการนำสมุนไพรมาใช้ประโยชน์กับการดูแลสุขภาพมานานนับร้อยปี ปัจจุบันถือเป็นหนึ่งในห้าอันดับของที่นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเทศไทย แล้วต้องซื้อกลับไป ด้วยคุณสมบัติที่น่าทึ่งและมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น ทำให้นักท่องเที่ยวชอบในเสน่ห์ความเป็นไทยที่หาไม่ได้จากที่อื่นค่ะ